ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาไลฟ์สดกันใน เวลาที่ เลทไปนิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะมีช่วงเวลาในการไลฟ์ตรงนี้เนี่ยแค่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ วันนี้เนี่ยตั้งใจมาตั้งแต่เมื่อศุกร์ที่แล้วแล้วครับว่าจะมาพูดคุยให้เราได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของโรคซึมเศร้า กันมากขึ้นนะครับ โดยที่เป็นเรื่องราวของการรักษาโรคซึมเศร้าที่เราใช้ตัว Tms หรือการกระตุ้นด้วยคลื่นแม่เหล็กที่บริเวณศีรษะเนี่ยมา รักษาโรคซึมเศร้ากัน นะครับ ก็จะพูดถึงที่มาที่ไป และพูดถึงโปรโตคอลการรักษาเป็นสำคัญนะครับ ที่มาที่ไปเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปดูในในคลิปของไลฟ์สดอันเก่าๆนะครับ ก็จะเห็น แล้วก็รับทราบเรื่องราวต่างๆเนี่ยมากพอสมควร วันนี้อาจจะไปเน้นในเรื่องของการรักษาจริงๆเลยนะครับว่าเป็นอย่างไร โดยที่ สรุปจะย่อสั้นๆในเรื่องที่มาแล้วก็การรักษาในเบื้องต้นนะจากคราวที่แล้วนิดหนึ่งนะครับประมาณ ห้า นาทีแรกนะครับว่าการรักษา ด้วย Tms มีมาตั้งแต่ปี สองพันแปด คริสตศักราชนะครับนะที่อเมริกาเองรับรอง นะด้วยทาง เอฟ ดี เอ ของอเมริกานะครับรับรองการรักษาในแบบนี้มาตั้งแต่ต้นเลย นะครับตั้งแต่ปี สองพันแปด แล้ว เพราะฉะนั้น อย่ามาพูดว่า Tms เป็นเรื่องใหม่ ไม่ใหม่เลยครับ เก่า สิบแปด ปีอย่างมีมาตรฐานด้วยครับ ไม่ใช่เก่าแบบไม่มีมาตรฐาน เก่าแบบมีมาตรฐานมา สิบแปด ปีแล้ว และมีการพัฒนาโปรโตคอลการรักษาแบบมีมาตรฐานนี้มาตามลำดับครับ ตามลำดับอย่างไร ก็ต้องบอกกันว่ามีการพัฒนาตามลำดับมาเรื่อยๆ ซึ่งเดี๋ยวจะละเอียดในเรื่องนี้ แต่ก่อนจะละเอียดสรุปเมื่อคราวที่แล้วว่า มีมานานแล้ว สอง มีมานานแล้วและไม่ใช่เรื่องเก่านะครับ สอง ก็คือว่าการรักษาแบบนี้เนี่ย มันเป็นการรักษาที่ รักษาได้แม้กระทั่งว่าเพิ่งเป็นใหม่ๆนะผมสรุปไปเมื่อคราวที่แล้วละไม่จำเป็นว่าจะต้องมาใช้เป็นวิธีสุดท้ายในการรักษาตอนที่กินยาแล้วไม่หาย ทราบใช่ไหมครับว่าบางคน ทนผลข้างเคียงของยาไม่ได้เลยเพราะว่ามีอาการซึมเศร้าเพียงเล็กน้อย แล้วจำเป็นจะต้องทำงานด้วยพอใช้ยาทางด้านจิตเวชทำงานไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าจะกินยาได้อย่างไรนะครับนะกินยาแล้วก็มีอาการง่วงซึมมีอาการที่ทำให้ความคิดความอ่านถดถอยลงนะอันนี้เป็นปัญหาเป็นประเด็นเลยครับว่าทำให้ หลายๆคนที่ เป็นซึมเศร้าใหม่ๆถามหาวิธีการรักษาที่ไม่ต้องใช้ยาและนี่คือคำตอบครับ Tms เป็นคำตอบของคนที่ต้องการรักษาในแบบที่ไม่ใช้ยา ซึ่งเป็นวิธีแบบที่ไม่ใช้ยาที่แทบจะเรียกได้ว่าดีมากๆดีเกือบที่สุดเลย นะ แน่นอนครับว่าเทคโนโลยีใหม่ๆที่ใหม่กว่านี้ในอนาคตก็จะต้องดีกว่านี้แน่นอนเราก็จะไม่พูดถึงว่ามันดีที่สุดนะนะ ก็ สามารถใช้ได้กับแม้กระทั่งซึมเศร้าทุกทุกระยะความรุนแรงของมัน นะแน่นอนเลยครับว่าวิจัยแรกที่ได้รับการรับรองเมื่อปี สองพันแปด นั้นเนี่ยเป็นการรักษาโรคซึมเศร้าที่มีอาการรุนแรงถึงขนาดว่ากินยาหลายชนิดแล้วไม่หายที่เราเรียกเป็น Major Depressive Disorder เป็นกลุ่มโรคภาวะซึมเศร้าที่กินยาหลายขนาดแล้วยังไม่ดีขึ้นเท่าที่ควรยังต้องใช้ยาต่อเนื่องต่อไป อยู่เรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้มีอาการที่หายจากโรคในลักษณะที่สามารถทำงานได้ตามปกติได้ นั่นนะครับพอมาใช้ Tms ในการรักษาดีขึ้นกว่าเดิมได้ค่อนข้างชัดเจนโดยที่ว่ามีอัตราการตอบสนองและอัตราการหายจากโรคที่เราเรียกว่าเป็น remission เนี่ย ในราวๆประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันนี้นะต้องบอกว่าพัฒนาการอันนี้จะลงรายละเอียดเรื่องของการรักษาให้ฟังแล้วนะครับว่า พัฒนาการของการใช้ Tms ในการรักษา มีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาการมีงานวิจัยเข้ามาจำนวนมาก ทำให้รูปแบบโปรโตคอลในการรักษาด้วย Tms นั้นเนี่ยเปลี่ยนไปหลายรูปแบบมาก และทำให้การรักษาต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้ผลในหลายๆกรณี สุดท้ายเลยนะเฉพาะเรื่องของ ความถี่ในการทำผลลัพธ์ที่ออกมา ผมพูดลำดับให้ฟังง่ายๆอย่างนี้ครับว่าจากเดิมเมื่อปี สองพันแปด เนี่ย ความถี่ในการทำก็คือทำสัปดาห์ละ ห้า วัน ห้า ครั้งครับวันละครั้ง นะกระตุ้นที่ศีรษะวันละครั้งครับนะซึ่งใช้เวลาในการกระตุ้นตามโปรโตคอลแบบเก่านั้นก็คือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที นะแรกๆเลยปีแรกๆนี่ สามสิบ กว่านาทีเลยครับ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด นาที พอมาในช่วงหลังมานี้เนี่ยก็เหลือลดเหลือ ยี่สิบ นาทีในโปรโตคอลใหม่นะครับที่ปรับปรุงนิดหน่อยนะ ใช้เวลาในในประมาณนั้นในการในการรักษา ซึ่งโปรโตคอลแบบเก่าตรงนี้เนี่ยพอมาเทียบกันกับโปรโตคอลแบบใหม่ๆที่เริ่มในการรักษาขึ้นมาเนี่ย จากเดิมที่บอกว่าต้องทำสัปดาห์ละ ห้า วันวันละครั้งต่อเนื่องกัน ไป สาม สัปดาห์ก็คือ สิบห้า ครั้ง พอใจมากงานวิจัยอนุมัติมาเป็นแบบนั้นนะครับตอนแรกกับผลการวิจัยตรงนี้ แล้วก็ปรากฏว่ายังมีคนจำนวนหนึ่งเลยนะครับที่ดีขึ้นจากการรักษาแบบนี้เนี่ยกลับมาเป็นใหม่ในเวลาอันรวดเร็วนะครับเหมือนกับว่าเอ้าต้องมาเติมใหม่อีกหรือใช่ครับซึ่งเติมใหม่ก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรเลยครับเพราะว่ามันไม่เกิดผลข้างเคียงอะไรที่ชัดเจนเลยนะครับผมเคยพูดถึงเรื่องคนที่บ่นเรื่องความ ผลเสียที่เกิดจากการทำตรงนี้ไปบ้างแล้วที่โอดครวญในในโซเชียลนะครับของทางฝรั่งเขานะครับอเมริกาอันนั้นเดี๋ยวไว้พูดให้ฟังในรอบหลังอีกทีหนึ่งแต่โดยกรณีส่วนใหญ่เลย เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้ครับ ผลข้างเคียงผลแทรกซ้อนจากการรักษาตรงนี้แทบจะไม่มีเลย การรักษา ที่ได้ผลนั้น อยู่ตรงที่ว่าการตอบสนองต่อการรักษาด้วยการรักษาแบบนี้ทำให้โรคดีขึ้น กว่าเดิมอย่างชัดเจนกี่เปอร์เซ็นต์ หรือ ผลการรักษาที่ทำให้หายจากโรคเลย อย่างน้อยๆสองสัปดาห์ไม่มีอาการเลยเนี่ยยาวนานไปได้ถึงเท่าไหร่ซึ่งตอนหลังเนี่ยเขาวัดผลกันเป็นยาวนานถึงหนึ่งปีก็คือมี remission rate อัตราการหายจากโรคยาวนานปราศจากอาการเลยยาวนานถึงหนึ่งปีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับนะ มีพัฒนาการของการเปลี่ยนแปลงในการรักษาแบบนี้นะครับ มาเป็นการทำการรักษาต่อเนื่องกัน ยี่สิบ ครั้ง มาเป็นการรักษาต่อเนื่องกัน สามสิบ ครั้ง สี่สิบ ครั้งและ ห้าสิบ ครั้งในที่สุด นะตอนนี้เนี่ยมีการรักษาในกรณีทั่วไปนะครับเป็นมาตรฐานทั่วไปเนี่ยคือ สามสิบ ครั้งครับ และ สามสิบ ครั้งนี้เนี่ยหลากหลายงานวิจัยหลากหลายครับหลากหลายเลยครับว่าทำห้าครั้งต่อสัปดาห์ก็คือวันละครั้งในจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ต่อสัปดาห์เว้นเสาร์อาทิตย์นะแล้วห้าครั้งต่อสัปดาห์ห้าครั้งต่อสัปดาห์ต่อมาเรื่อยๆจนครบ สามสิบ ครั้งก็คือหกสัปดาห์ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือมาตรฐานทั่วไปเลยที่จะรักษากันว่าจะทำให้มีอัตราการหายอัตราการลดของอาการลงประมาณหนึ่งนะครับนะ ส่วน อันที่ไม่ปกติไม่ปกติคืออะไร ไม่ปกติก็คือคนที่เป็นน้อยมากเลยบางคนทำห้าครั้งสิบครั้งดีขึ้นมากแล้วก็หยุดการรักษาแล้วก็ดีขึ้นเลยครับ ดีขึ้นเลยนั่นคือเป็นส่วนน้อยนะครับ และมีส่วนน้อยอีกส่วนหนึ่งเป็นเยอะมาก ต้องการฆ่าตัวตายเบื่ออาหารรุนแรงไม่กินไม่ คือไม่ใช้ชีวิตละเหมือนกับเป็นการฆ่าตัวตายทางอ้อมนะหรือว่าตัดสินใจฆ่าตัวตายกำลังตัดสินใจในความคิดแล้วกำลังจะออกมาเป็นการกระทำหรือได้ลองพยายามแล้วแต่ไม่กล้ากลัวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ต่างๆเหล่านี้ที่รุนแรงเนี่ย ต้องใช้การรักษาที่มากกว่า สามสิบ ครั้งครับเป็น สี่สิบ และ ห้าสิบ ครั้งและ เป็นการรักษาที่เราเรียกว่าเป็นการรักษาแบบเร่งรัดเร่งรีบครับ อัตราเร่งครับ accelerated protocol ครับเป็นโปรโตคอลการรักษาแบบเร่งรัดนะ การรักษาแบบเร่งรัดเนี่ย เชื่อไหมครับว่า Tms ได้แสดงให้เห็นศักยภาพของมันแล้วว่าสามารถนำมาใช้ในการรักษากระตุ้น ได้ทุกๆหนึ่งชั่วโมงครับ ชั่วโมงหนึ่งครั้งหนึ่งเลยครับ หนึ่งชั่วโมงทำหนึ่งครั้งครับโดยใช้โปรโตคอลสั้นแบบใหม่ ที่ใช้เวลาในการรักษาไม่เกินสิบนาทีต่อหนึ่งครั้ง สิบนาทีนะครับนี่คือแบบใหม่ รักษารักษากันหนึ่งครั้งสิบนาทีแต่รักษาทุกๆหนึ่งชั่วโมงครบชั่วโมงรักษาใหม่ครบชั่วโมงรักษาใหม่ครับเขาใช้วิธีนี้ใน SAINT Protocol ครับ S A I N T SAINT เป็นโปรโตคอลของ Stanford ครับ นะเป็น เป็นโรงพยาบาล Stanford หรือมหาลัย Stanford นะผมจำไม่ได้แน่อันนี้ก็คือของ Stanford เป็นโปรโตคอลนี้เลยที่ได้รับ อนุมัติเป็นโปรโตคอล มาตรฐานหนึ่งของ เอฟ ดี เอ ของอเมริกาเองนะ approve ตรงนี้มานะคือรับรองตัวนี้มา แล้วกระทำในคนไข้ที่มารับการรักษาตลอดวัน สิบ ชั่วโมง สิบ ครั้งครับ ต่อเนื่องกัน ห้า วันครับ ห้าสิบ ครั้ง นะอันนี้เนี่ยเขาบอกว่า โอ้โห remission rate หรืออัตราการหายเนี่ย มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หาย หนึ่ง ปีด้วยนะครับ ก็คือว่าอาการหายไม่เป็นเลยเนี่ย ได้เยอะขนาดนั้นครับนะนี่คือสิ่งที่มีความคืบหน้ามีความก้าวหน้ามีการเกิดขึ้นของการรักษา ถามว่าประสบการณ์ผมเองเนี่ยที่รักษากลุ่มอาการซึมเศร้าที่เป็นมานั้นเนี่ยผมต้องบอกเลยครับว่าช่วงแรกๆของการรักษาเนี่ยผมมีประสบการณ์รักษาตรงนี้มาเป็นสิบปีเนี่ย ช่วงแรกๆที่มีกลุ่มของโรคซึมเศร้ามาหาผมนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มทั่วไป กลุ่มทั่วไปคืออะไร คือกลุ่มที่ไม่ได้ว่าใช้ยาจนดื้อยาแล้ว กลุ่มทั่วไปที่เรียกว่าเป็นเป็นหายหาย กลุ่มนี้ใช้ยา พอใช้ยาแล้วได้ผลดี แต่ว่ามีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ต้องใช้ยาอยู่เรื่อยเลย เราใช้ยาแล้ว ช่วงที่ใช้ยาก็มีผลข้างเคียงเรื่องซึม เรื่องเหม่อ เรื่องอะไรพวกนี้ครับ จากผลข้างเคียงยา ทำให้มีผลกระทบต่อการทำงาน ก็เลือกหาวิธีว่ามีวิธีอื่นไหม แล้วก็ค้นจนเจอว่า อ๋อ Tms รักษาได้ ก็มาทำการรักษากัน แล้วผมประสบการณ์กับคนกลุ่มนี้เยอะมากครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าคนกลุ่มนี้ประสบการณ์ที่รักษาเนี่ย ทำการรักษากันสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ได้ผลแล้วครับ ไม่ใช่ห้าสัป ห้าวันต่อสัปดาห์ครับ หนึ่งถึงสอง ครั้งในกลุ่มทั่วไปอย่างนี้ที่ไม่ได้เป็นรุนแรงมากนักเนี่ยก็ได้ผลแล้ว แต่ว่าต้องทำต่อเนื่องกันไปให้ครบ สามสิบ ครั้งถึงจะได้ผลดีมากๆนะ หลายคนครับบินมาจากต่างจังหวัดครับ นะบินมาจากภูเก็ต บินมาจากต่างจังหวัดที่ไกลๆ มาวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ มาผมก็จะบอกว่า อืม มาก็วันเสาร์มาทำที วันอาทิตย์มาทำที ปรากฏว่าบางคนมาได้แค่วันเดียว สมมติมาจากต่างจังหวัดขับรถมาค้างคืนหนึ่งคืน วันรุ่งก็จะกลับแล้ว มาได้แค่วันเดียว ผมว่าวันเดียวก็ทำสองครั้งได้ครับ เว้นห่างกันชั่วโมง สองชั่วโมงหรือ สองสาม ชั่วโมงมาทำได้เลยนะครับ ในความเป็นจริงก็คือเว้นห่างหนึ่งชั่วโมงก็ทำได้นะครับ แต่ว่าผมเองเนี่ย จะประมาณว่าถ้ามีเวลาอยู่กับเราเต็มวันก็เช้าทำทีหนึ่งบ่ายทำทีหนึ่ง ไม่สามารถอยู่ได้เช่นชั่วโมงจำกัดของผมที่รักษากันอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐเนี่ย ก็ทำให้ผมเองให้บริการตรงนี้ได้ จำกัด พอจำกัดปุ๊บกลุ่มนี้ผมก็จะรักษาทุกหนึ่งชั่วโมงครับ นะบางคนมารักษากับผมนี่เป็นโรคซึมเศร้าวันเดียวรักษาสามครั้งเลยครับ ชั่วโมงละครั้ง คือใช้เวลาสองชั่วโมงครับ คือครั้งแรก ตีซะว่าเป็นนาทีที่ศูนย์ไปครั้งที่สอง หกสิบนาที ครั้งที่สองนะครับ หนึ่งชั่วโมง นาทีที่หนึ่งร้อยยี่สิบเป็นครั้งที่สาม ใช้เวลาทั้งหมดสองชั่วโมง ทำสามครั้งครบกลับบ้าน นะครับ ได้ผลดีมาก นะครับ วิธีการที่รักษากันในนี้สามารถที่จะปรับเปลี่ยน แอพพลาย ประยุกต์ใช้ แล้วก็ได้ผล กับโรคซึมเศร้าเนี่ยอย่างชัดเจนแน่นอนนะครับ ในระยะหลังๆเองเนี่ยผมเองเนี่ยมีประสบการณ์ในการรักษา กลุ่มเล็กๆที่มีอาการมากเหลือเกิน ผมได้ หนุ่มคนหนึ่งเนาะหนุ่มก็อายุ สามสี่สิบ นะครับนะ ซักประวัติ ตรวจทานประวัติแล้ว โอ้โห อันนี้นี่ชัดเจนมากเป็น เอ็ม ดี ดี แน่นอน ก็คือเป็น Major Depressive Disorder มีอาการซึมเศร้าชนิดที่เรียกว่าทานยาหลากหลายชนิดแล้ว ยังไม่ค่อยดีขึ้นเลย เขาจะบอกว่าไม่ได้ผลเลยในตอนหลังๆที่กินยา ตื่นเช้ามา เบื่อโลกเหลือเกิน ไม่รู้จะอยู่ทำไม ไม่อยากอยู่ไม่อยากทำอะไร โดยที่ไม่มีสาเหตุชัดเจนครับ อันนี้คือปกติแล้วโรคซึมเศร้าจะมีสาเหตุการกระตุ้นหรือสาเหตุการเป็นที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับนะอันนี้เนี่ยต้องต้องบอกกันเลยว่าเราข้ามขั้นตอนของการวินิจฉัยนะซึ่งซึ่งการขั้นตอนการวินิจฉัยเนี่ยเนี่ยมันจะมีขั้นตอนการวินิจฉัยที่จะไปดูสาเหตุของการเป็นด้วยนะเพราะว่าถ้าเราทราบสาเหตุการเป็นปุ๊บเนี่ยจะง่ายต่อการรักษามากครับเพราะการรักษาที่ไปร่วมกันการกำจัดสาเหตุหรือหลีกเลี่ยงสาเหตุโอ้โหจะทำให้การรักษานี้ได้ผลดีมากกว่าเดิมอย่างชัดเจนเลยครับ โอเคเราพูดถึงการรักษาด้วย Tms ต่อว่า Tms ที่ใช้ในการรักษานั้นเนี่ย ในคนที่เรารักษาในกลุ่มที่เป็นเยอะมากๆเลยผมมีโอกาสรักษานะน้องผู้ชายคนนี้เนี่ย ที่เขาไม่มีสาเหตุอะไร ภรรยาก็ดีครอบครัวดีหนี้สินไม่มีการงานมี แต่ เบื่อหน่ายไปหมด ไม่รู้ความหมายชีวิตคืออะไร อยู่ไปทำไมนี่ เนาะมันมีอาการซึมเศร้าถึงขนาดนี้แต่ยังไม่มีเลวร้ายถึงขนาดคิดฆ่าตัวตายนะครับยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าอาการที่เบื่อหน่ายแบบนี้ไม่หายไปสักทีหนึ่ง ทั้งทั้งที่ไม่เห็นมีเหตุกระตุ้นอะไรที่ทำให้เกิดเบื่อหน่ายเลย ภรรยาก็ดีแสนดีครับเป็นคู่ชีวิตที่ไม่ทอดทิ้งกัน ดูแลกันประคบประหงมจิตใจกันอย่างดีมาตลอดแต่ก็ยังมีอาการครับกินอยู่กินยามากมายจนไม่อยากจะกินแล้วแต่ก็ยังกินนะครับประคับประคองอยู่นะ สิ่งที่ผมรักษาให้กับเขาด้วยการใช้โปรโตคอลมาตรฐานที่ผมรักษากับคนทั่วไปแล้วได้ผลมาตลอดนั้นมีความหยิ่งเหนือตัวว่าเฮ้ยเรามืออาชีพแล้วเรารักษาได้แน่นอนปรากฏว่าใช้กับน้องสามสิบครั้งไม่ได้ผลเลยครับ สิบครั้งแรกไม่ได้ผลผมก็มันมันต้องถึงสามสิบแน่ตามที่มาตรฐานที่เขาตั้งกันมานะครับ ทำไปสามสิบ ตอนใกล้ๆสามสิบเขาก็ยังพูดคำเดิมนะครับเหมือนเดิมครับเหมือนกับที่เขาใช้ยาเลยไม่ได้ผลเลยผมผมไม่เคยเจอเลยนะคนที่ไม่ได้ผลพอเริ่มรู้จักแล้วว่าอ๋อ เอ็ม ดี ดี เป็นอย่างนี้เนาะเออ แล้วก็ สิ่งที่ผมทำนะครับก็คือการไปขุดคุยงานวิจัยเพิ่มเติมครับว่า งานวิจัยที่พูดถึงวิธีการในการรักษา โรคซึมเศร้าเนี่ยมีโปรโตคอลการรักษาที่หลากหลายครับ โปรโตคอลที่ผมพูดไปตอนแรกๆนั้นนี่คือโปรโตคอลมาตรฐานที่รับรองจาก เอฟ ดี เอ แต่อันที่ไม่ได้รับรองจาก เอฟ ดี เอ ไม่ได้แปลว่าโปรโตคอลไม่ดีครับเพียงแค่ว่าไม่มีการทำกันอย่างแพร่หลายจนสามารถหยิบยกขึ้นมาเป็นข้อสรุปครับ แต่คนที่นำเสนอเป็นงานวิจัยในโปรโตคอลแบบที่รักษา โรคอาการยากๆแบบนี้มีครับ ค้นเจอดูเจอแล้วนำมาปรับใช้ได้ผลเลยครับนะ กับน้องคนนี้และกับน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งถัดมาที่มีอาการคล้ายคลึงกันรักษาหลายครั้งไม่หายเช่นเดียวกันสองคนนี้ตอบโจทย์ในการรักษาที่ผมให้การรักษาผู้ป่วยโรคซึมเศร้าที่มีอาการมากๆถึงขั้นที่ใช้ยาแล้วไม่ค่อยได้ผล ซึ่งเรียกกันว่าเป็น Major Depressive Disorder หรืออีกชื่อหนึ่งชื่อว่า Treatment Resistant Depression ก็คือ ที อาร์ ดี นะครับนะก็ทำการรักษาด้วยโปรโตคอลใหม่ครับ แล้วได้ผลในการรักษาอย่างชัดเจนนะตั้งแต่ครั้งแรกๆด้วยซ้ำ นะ ประมาณว่าเหมือนกับยาถูกโฉลกและประมาณนั้นเลยนะครับดีขึ้นเลยดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจนเรียกว่ามีระยะของ remission จนตอนนี้ที่ติดตามอยู่เนี่ยหกเดือนนะครับยังไม่กลับมานะครับ หกเดือนยังไม่กลับมาก็เดียวมี remission ได้นานถึงหกเดือนแล้วยังติดตามอยู่นะครับว่าจะได้ผลยาวนานแค่ไหนซึ่งไม่กลัวเลยถึงแม้จะกลับมาก็มากระตุ้นใหม่รักษากันใหม่ด้วยวิธีเดิมโดยที่ไม่ต้องใช้ยาครับ ก็ทำได้ ผมไม่ได้ปฏิเสธเรื่องยานะครับแต่เพียงแต่ว่าพูดให้ฟังว่าในเคสนี้กรณีนี้ที่เขาใช้ยาใช้ยาแล้วไม่ได้ผลแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยา ก็ใช้แต่วิธีการ Tms แต่งานวิจัยหลังๆที่ออกมาโดยความเป็นจริงแล้วนะครับ ก็จะมีงานวิจัยว่าการใช้ Tms ร่วมกับการใช้ยาเนี่ยเทียบกับการใช้ Tms อย่างเดียวเป็นอย่างไร ออกมาชัดเจนครับว่าการใช้ร่วมกันดีกว่าใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเพียวๆใช้ยาอย่างเดียวใช้ Tms อย่างเดียว เทียบกันกับว่าใช้ยากับ Tms ร่วมกัน ดีกว่ากันเยอะเลยครับการใช้ร่วมกัน มีงานวิจัยตอบสนองตรงนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ณวันนี้ผมบอกได้เลยว่า โรคซึมเศร้า ที่มี อันตรายถึงขั้นที่จะเกิดความคิดฆ่าตัวตาย หรือจนกระทั่งเกิดการกระทำในการเป็น action ฆ่าตัวตายแล้วนั้นเนี่ย สามารถรักษาให้หายได้อย่างรวดเร็วด้วยโปรโตคอลเร่งรัด เร่งรัดครับ ไม่ใช่รักษากันเป็นปีครับไม่ใช่รักษากันครบสามสิบครั้งในเวลา สามเดือนหกเดือนไม่ใช่ครับ สามวันห้าวันหรือในหนึ่งสัปดาห์รักษาครบ ชุดเราได้ผลด้วยครับ นี่คือโปรโตคอลที่ได้รับการรับรองด้วย เอฟ ดี เอ อเมริกาด้วยซ้ำครับ นะแล้วก็ผมบอกย้ำกันอีกทีว่าการรักษาด้วย Tms นั้นไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลย ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยครับผมย้ำนะครับมีมาตั้งแต่ปี สองพันแปด ที่รับรองมาตรฐานการรักษาแล้ว และเครื่องนั้นเนี่ยผลิตมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดห้า ครับ เคยคำนวณให้ฟังแล้วว่ามันทั้งหมดกี่ปีแล้ว มันเกือบ สี่สิบ ปีแล้วครับที่มีเครื่องนี้มา แต่กว่าจะหาโปรโตคอลในการรักษาแล้วก็ยืนยันหลักฐานงานวิจัยที่จะได้รับการรับรองเป็นมาตรฐานของการแพทย์จริงๆเลยเนี่ยก็คือปี สองพันแปด แล้วหลังจากนั้นมานี่ก็พัฒนาโปรโตคอลต่างๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ ทำให้การรักษานั้นเนี่ยส่งผลการรักษาที่ดีขึ้นดีขึ้นได้เรื่อยๆ ยังไงครับ พอได้รับรู้แล้วว่าเป็นอย่างนี้รายละเอียดยังมีอีกนะผมขออนุญาตพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมอีกว่า ในโปรโตคอลการรักษา ที่เป็นเรื่องของการรักษาในความถี่ต่างๆที่ผมพูดไปแล้วนั้นเนี่ย ยังมีข้อแตกต่างของวิธีการในการติดตั้งพารามิเตอร์ในการรักษาอีก นะอันนี้นี่เป็นเรื่องราวที่ คุณหมอทั้งหลายที่จับเครื่องมือ Tms เนี่ยต้อง ศึกษาค้นคว้ากันซึ่งขึ้นอยู่กับว่าใครเปิดใจไม่เปิดใจนะครับ คุณหมอหลายท่านครับ ไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่ครับ ผมไม่ได้ต่อว่านะครับนะคุณหมอที่ไม่เปิดใจเนี่ยก็คือว่าให้ใจ กับงานวิจัยที่เป็นมาตรฐานเท่านั้น พออันไหนไม่มาตรฐานไม่ให้ใจเลยครับไม่สนใจไม่ไปเริ่มต้นไม่ไป เอามาใช้เลย ผมเนี่ยจำเป็นต้องเอามาใช้ครับเพราะว่าคนไข้ไม่หายครับ ทำแล้วคนไข้ไม่หายจากโปรโตคอลมาตรฐานครับผมก็ต้องไปศึกษาค้นคว้าจากงานวิจัยตัวอื่นๆที่เขาทำกันแล้วก็มาทำเองมาทำด้วยประสบการณ์ตัวเองก็เห็นว่ามันดีขึ้น โดยแน่นอนครับว่าสิ่งหนึ่งที่คำนึงถึงมากๆเลยในระหว่างการทำนั้นเนี่ย ก็คือเรื่องความปลอดภัย สรรหาโปรโตคอลที่มีความปลอดภัยครับ โปรโตคอลไหนก็ตามมีแนวโน้มที่ทำแล้วนี่มีอันตรายมากขึ้นผมหยุดอ่านเลยครับถึงจะดียังไงผมก็ไม่ทำครับ นี่คือเป็นข้อพิจารณาในการเลือกใช้โปรโตคอลในงานวิจัยต่างๆที่ผมอ่าน ทราบไหมครับว่า วิธีหนึ่ง ที่ใช้ในการรักษา โปรโตคอลที่ใช้ในการรักษานะครับโรคซึมเศร้าจากเดิมเนี่ยครั้งหนึ่งรักษาสามสิบนาทีย่นไปเหลือยี่สิบนาทีแล้วในที่สุดเนี่ยเหลือเก้านาทีหรือสิบนาทีเนี่ย ก็เป็นเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงโปรโตคอลหรือวิธีการ ติดตั้งพารามิเตอร์ในการ สั่งการรักษาด้วยคลื่นแม่เหล็กนี่เอง ทำให้สามารถรักษาภายในระยะเวลาสั้นๆได้เท่ากัน คือรักษาสิบนาทีเท่ากับสมัยก่อนรักษาสามสิบเจ็ดนาที โปรโตคอลสั้นๆที่ว่านี้เนี่ย เนื้อในของมันนะผมไม่พูดรายละเอียดมากๆนะครับเนื้อในของมันเนี่ย มันมีการกระตุ้นที่เป็นห้าสิบเฮิร์ตซ์อยู่ ก็คือห้าสิบ ครั้งต่อวินาทีความถี่ของคลื่นนะครับมีแบบนั้นอยู่ประกอบอยู่นะครับไม่ใช่ทั้งหมด ปี สองพันแปด ปี สองพันสิบ ครับ สองพันแปด นี่ยังเป็นแบบเก่านะครับ ผมไม่พูดถึงแบบเก่าแล้วผมพูดถึงแบบใหม่ที่เป็นระยะเวลาสั้น ปี สองพันสิบ ครับ มีตัวนี้ออกมาที่เป็นแบบ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ ทราบไหมครับ ปี สองพันสิบสอง มีแบบ สามสิบ เฮิร์ตซ์ออกมา ปี สองพันสิบสี่ มีแบบ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ออกมา แล้วโลกทั้งใบนี้เป็นยังไงรู้ไหมครับ พออะไรเผยแพร่ออกมาเนี่ยโอ้โหตอบรับกันเป็นมาตรฐานนี่ใช้งานกันทั่วไปในงานวิจัย ห้าสิบ เฮิร์ตซ์หมดเลยครับ น้อยมากครับที่จะมีคนเอา สามสิบ เฮิร์ตซ์ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาทำทั้งทั้งที่งานวิจัยนั้นออกมาเปรียบเทียบกันกับการทำ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์แล้วว่า สามสิบ เฮิร์ตซ์ดีกว่า ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ยิ่งดีใหญ่เลย แล้วพอมาทำในกลุ่มเด็กๆเนี่ยไอ้ สามสิบ เฮิร์ตซ์ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยสามารถลดทอนแรงกระตุ้นลงนี้ลงได้ครึ่งหนึ่งเลยกึ่งหนึ่งเลยครับ เพราะแรงกระตุ้นตรงนี้เนี่ยในหนึ่งหนึ่งชุดของการกระตุ้นนั้นเนี่ยใช้ หกร้อย คลื่นครับ ปรากฏว่าแบบ สามสิบ กับ ยี่สิบ เนี่ยมีโหมดที่ใช้แค่เพียง สามร้อย คลื่นในเด็กๆนะครับ งานวิจัยพวกนี้นี่ ยังทำต่อเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับ แต่ในกลุ่มเล็กๆครับ ในมหาลัยนั้นในโรงพยาบาลนั้นในกลุ่มเล็กๆที่ทำกันมาครับ บอกครับ ผมเองเนี่ยได้นำเอา สามสิบ เฮิร์ตซ์ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาใช้แล้ว ได้ผลดีมากๆเลยครับ ผมมี โปรโตคอลการรักษาที่แตกต่างไปจากงานวิจัยมาตรฐานอยู่จำนวนหนึ่งเลย ที่ใช้ในการรักษาอยู่แล้วก็ได้ผลดี โดยคำนึงถึงความปลอดภัย และ ความยั่งยืนของการรักษาที่จะให้ผลลัพธ์ที่ดีๆครับนี่คือความรู้ในเรื่องราวของสิ่งที่เราเรียกว่าการรักษาด้วยคลื่นแม่เหล็ก ผ่านกะโหลกศีรษะในการรักษาโรคซึมเศร้า ซึ่งเป็นข้อมูลสดๆใหม่ๆจริงๆเลยในปัจจุบันว่ามันไปถึงไหนแล้ว แล้วได้ผลดีอย่างไรบ้าง นะผมปล่อยมุกปล่อยเด็ดไปนิดนึงแล้วนะครับ ว่าผมเนี่ยมีเคล็ดลับในการทำยังไงบ้างนะถ้ามีคุณหมอรับฟังอยู่นี่ไปค้นได้ครับ ผมไม่สงวนลิขสิทธิ์มันเป็นสิ่งที่มันมีอยู่ในเน็ตอยู่แล้ว ค้นเจอหรือไม่เท่านั้นเองนะครับ ไปค้นดูได้ครับ วันนี้ก็ ฝากเรื่องราวของโรคซึมเศร้านะครับ ให้คนที่ฟังแล้วไม่เป็นแต่มีเพื่อนๆเป็นญาติพี่น้องเป็น ไปบอกเล่าสู่กันฟังครับว่าเรามีวิธีใหม่ๆในประเทศไทยเราแต่เก่าๆในต่างประเทศแล้วนะครับ มาทำการรักษาให้กับคนไข้โรคซึมเศร้าที่ร่วมกันกับการใช้ยาเราได้ผลดีกว่าการใช้ยาอย่างเดียวอย่างชัดเจนครับ วันนี้ก็ขอลาไปด้วยข้อมูลเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ